สวัสดีครับ วันนี้ มาสอนอะไรที่มันค่อนข้างใกล้ตัวนิดหนึ่งนะครับ จะสอนปรับ Pickup นะฮะ Fishman นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่จะมาสอนวันนี้มันจะมีหลาย ๆ คนที่ ไม่เข้าใจเรื่องของปุ่มปรับที่มันเพิ่มขึ้นมาอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันประยุกต์ใช้ได้กับ preamp ตัวอื่น ๆ ที่มีปุ่มคล้าย ๆ กันแบบนี้ด้วยนะครับ โอเค ปุ่มปรับแรกที่เรารู้จักกันอยู่ดีก็พื้นฐานง่ายๆ พวก volume เบสกลางแหลมอะไรพวกนี้ก็เป็น ปุ่มปรับที่เราเห็นกันได้ทั่วไปอยู่แล้วนะฮะ ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไร คิดว่าทุกคนคงรู้จักกันดีนะฮะ แต่ปุ่มที่ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ก็คือปุ่ม notch นะครับผม กับปุ่ม phase นะครับผม ส่วนตรงกลางเป็นปุ่มไมค์นะครับ คิดว่า น่าจะเข้าใจไม่ยากก็คือเปิดใช้ไมโครโฟนนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะขอพูดถึง 2 ปุ่มนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ ก็คือปุ่ม phase กับ notch นะครับ 2 ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับจัดการเรื่องของ feedback นะครับ หรือว่าเสียงของกีตาร์ที่มันหอนมันหึ่งมันฮัมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเริ่มจากปุ่ม phase ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมเร่ง volume ที่ amp ไว้เยอะๆนะครับ เพื่อจงใจให้มันเกิดเสียงหอนได้ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเร่ง volume ขึ้นมาแล้วทำให้มันเกิดเสียงหอนนะฮะ นะครับ มันจะหอนแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกดปุ่ม phase ให้ฟังนะครับ หอนแล้วนะครับเดี๋ยวกดเลย เห็นไหมครับ เสียงหอนหายไปนะฮะ ปุ่ม phase คือการกลับ phase นั่นเองนะครับ เวลาสัญญาณ มัน ชนกันนะครับ ให้เรากลับ phase แล้วสัญญาณมันก็จะ cancel ตัวเอง มันก็ ตัดการ feedback ออกไปนะครับ อันนี้วิธีแรกนะครับ ถ้ายังไม่หายอีกนะครับ มีอีกปุ่มหนึ่งนะครับ คือปุ่ม notch นะครับ ปุ่ม notch จะใช้การ sweep หาความถี่นะครับ เดี๋ยวผมกด phase ออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเร่ง volume ขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวจะใช้ปุ่ม notch ให้ดูนะครับ เร่งขึ้นมาให้หอนเหมือนเดิมนะครับ วิธีการใช้ปุ่ม notch คือเราจะต้อง sweep หาความถี่ที่มันหอนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ มันหอนตัวนี้ใช่ไหมครับ เราจะต้องหมุน หมุนจนเจอย่านที่มันหอนนะครับ แล้วมันก็จะถูกตัดออกไปนะครับ นี่นะครับ อย่างตอนนี้มันหอนอยู่ที่บริเวณนี้ มันก็จะถูกตัดออกไปแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่ กีตาร์แต่ละตัวแล้วแต่ร้านด้วยนะครับ แล้วแต่สถานที่ว่า ไอ้ตัวนั้นมันหอนย่านไหนนะครับ มันก็จะต้อง sweep หา แล้วก็ตัดย่านที่มันหอนออกไปนะครับ นี่คือการใช้งานของปุ่ม notch นะครับ ปุ่ม notch ก็จะเห็น ในหลายๆ preamp หลาย ๆ ตัวก็จะมีนะครับ รวมถึงแอมป์อะคูสติกหลาย ๆ ตัวนะครับ รวมถึงพวก preamp ที่เป็นก้อนๆด้วยนะครับ ก็จะมีปุ่ม notch ไว้ อันนี้คือตัวหลักที่หลาย ๆ คนอาจจะงงนะครับว่า มันใช้ทำอะไร มันใช้งานยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน preamp นะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ